พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะชวนทุกๆคนมารู้จักกับแนวคิดเล่าวิถีชีวิตของบ้านพรผู้สร้าง ที่ผู้ดูแลบ้านพรผู้สร้าง มอบแนวทางนี้ให้กับพวกเราได้ใช้ชีวิตมาตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ทุกๆท่านคงทราบกันดีกับเทรนด์การใช้ชีวิตต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากับของแบรนด์เนม ความหรู ความสวยงาม และความมั่งมี หลายๆคนหมดเงินไปกับคำว่าของมันต้องมี เพื่อให้ตัวเองไม่ตกเทรนด์และไม่ถูกเหยียดหยาม ทำให้บางคนชักหน้าไม่ถึงหลัง หนี้สินพรุงพรัง จะไปต่อก็ไม่ได้ จะถอยกลับก็มองไม่เห็นหนทาง แต่แนวคิดที่ผู้ดูแลบ้านพรผู้สร้าง มอบให้กับพวกเราได้ใช้ชีวิตมาตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ในปัจจุบันเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น ในชื่อของเทรนด์การเงิน ที่เรียกว่า Lost Budgeting เป็นเทรนด์การใช้เงินรูปแบบใหม่ ที่ไม่ต้องมีของทุกอย่างที่คนอื่นมี แต่มีเฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้น หรืออาจจะเป็นของที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่เพราะคนอื่นมี หรือพูดง่ายๆก็คือ ซื้อเฉพาะที่จำเป็นและอยากได้จริงๆ ไม่ซื้อตามสังคม หรือซื้อเพราะคนอื่นมีเราจึงต้องมีตาม นี่คือเทรนด์สังคมยุคใหม่ที่เริ่มต้นกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ที่บ้านพรผู้สร้างเราเริ่มกันมานานกว่า สิบ ปี ทำให้บรรยากาศของบ้านพรผู้สร้างเป็นบรรยากาศวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีความสุขจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว มีความมั่นคง ทางใจ ทางกาย โดยไม่ต้องวิ่งตามกระแสของยุคสมัย ไม่เดือดร้อนวุ่นวายใจ กับคำว่าของมันต้องมี เพราะทุกๆอย่างที่บ้านพรผู้สร้าง พอมี พอกิน พออยู่ และพอใช้ทุกอย่างแล้วค่ะ จริงๆแล้วเทรนด์การใช้ชีวิตแบบนี้ ก็คือการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรินั่นแหละนะคะ ทั้งความมั่นคงทางอาหารและความมั่นคงทางจิตใจ จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างให้พวกเราเข้มแข็ง และมั่งคั่ง ทั้งทางด้านอาหารและอารมณ์ อย่างเช่นที่บ้านพรผู้สร้าง เรามีผลผลิตทั้งจากการทำเกษตร และการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ พืชผัก ไข่ไก่ ไข่เป็ด ปลา และยังมีบรรยากาศสวยๆของดอกไม้และวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ มีกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆและวัยรุ่นภายในชุมชน ทำให้ทุกๆคนมีคุณค่าในแบบของตนเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้ลองเปิดใจนะคะ กับเทรนด์การเงินรูปแบบใหม่ ที่เน้นการใช้ชีวิตให้ดีและมีคุณค่า ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามกระแส ไม่จำเป็นต้องสร้างหนี้สินให้กับตนเอง แต่มีความสุขกับทุกๆวันที่ตื่นมา แล้วพบกับคุณค่าของตนเองที่มีมากขึ้นทุกๆวัน นี่ล่ะค่ะ แนวคิดและวิถีชีวิต ที่ผู้ดูแลบ้านพรผู้สร้างมอบให้กับพวกเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ